สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาพี่พาน้องพาท่านผู้ชม มาดู ชุด สูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดประมาณ 2,200 กว่าวัตต์นะครับ แต่ใช้ปั๊ม2แรงนะครับ ใช้ปั๊ม 1,500 วัตต์ครับ แต่ชุดแผงนี่ ประมาณมัน 555 วัตต์นะครับ 4 แผงนะครับ เป็นแผง2ด้านนะครับ ด้านบนก็รับแสงผลิตไฟได้ ด้านล่างก็ รับแสงผลิตไฟได้ครับเราลองดูครับ นี่ครับ ด้านล่างก็จะเห็นเป็นเหมือนกระจกเงาสะท้อนนะครับ รับแสงผลิตไฟได้เหมือนกันครับ รวมแล้วได้1แผงได้555 วัตต์ครับ 4 แผงครับจำนวน4แผง ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ บ่าย 3 โมงนะครับ แต่ว่าแดดไม่ค่อยมีครับ เนื่องจากว่ามัน ช่วงพายุเข้าพอดีครับ ก็จะท้องฟ้าอย่างเงี้ยครับ นี่ครับดูครับ ท้องฟ้าก็จะประมาณนี้ครับ เราก็จะเอาปั๊มมาลองนะครับ ปั๊มตัวนี้เป็นปั๊ม 1,500 วัตต์ 3 นิ้วครับ 1,500 วัตต์ 3 นิ้ว 2 แรงครับ นี่ เราทำตู้ตรงนี้ไว้แล้ว ตู้ปลั๊กนะครับ อันนี้แบบง่ายๆนะครับทำเป็นตู้ปลั๊กไว้นะครับ เพราะว่าในการใช้งานเราจะไม่ได้เอาปั๊มมาติดไว้เลยนะครับ ตอนสูบเราจะเอาปั๊มตัวนี้ไปติดใส่รถลากนะครับ เพื่อลากมานะครับ แล้วก็ จำสาย อันนี้เป็นกล่องที่เอาไว้เก็บ หัวตรงนี้นะครับ หัว MC4 เอาไว้นะครับ เวลาเราลากมาก็จะมีสายชุดนี้ครับ ทั้งชุดครับ เป็นล้อลากนะครับ พอมาถึง เราก็ทำการเสียบปลั๊กนะครับ ก็เปิดไฟได้ครับ นี้เราจะลองดูนะครับ ว่าปั๊มมันจะทำงานไหม แต่ว่าอันนี้เราลองแบบปั๊มไม่ได้ ต่อน้ำเข้านะครับ ลองปั๊มว่าปั๊มจะติดหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ดูครับ อันนี้เป็นปั๊ม3 นิ้วนะครับ ตัวใหญ่ เลยครับ นี่ปั๊ม3 นิ้ว ก็ รุ่นอะไรยี่ห้ออะไรก็ดูตามนี้เลยนะครับ นี่ไม่ได้โฆษณานะครับ อันนี้เป็นเลือกใช้ ตามที่มีในท้องตลาดนะครับผม เราก็เดินสายไว้ เป็นการอนุกรมกัน4แผงนะครับผมเนาะดูครับ แรงดันที่วัดได้ประมาณ170 กว่าโวลต์นะครับ กระแสก็จะประมาณ 10 กว่าแอมป์นะครับ ปั๊มตัวนี้ก็จะทำงาน ตั้งแต่ 110 โวลต์ 150 โวลต์นะครับ เป็นแรงดันที่เหมาะสมนะครับ แต่ว่าเราสามารถ พิกัดของมันประมาณ 200 โวลต์นะครับ ปั๊มตัวนี้พิกัดของมันประมาณ 200 โวลต์นี่ครับ นี่พิกัดของมัน DC Open Circuit DC Open Voltage นะครับ ไม่มากกว่า 220 โวลต์นะครับ ของเราวัดได้ประมาณ 170 กว่าโวลต์นะครับ DC Open Voltage นะครับ แต่ชุดนี้วัดได้ประมาณ 170 โวลต์ คือใช้งานได้ไม่มีปัญหาครับผม ก็ดูกันเลยนะครับ ดูครับ อันนี้เป็นการทดลองนะครับแต่ไม่ได้ต่อน้ำใส่นะครับ ทดลองว่าปั๊มจะทำงานหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ ชุดนี้ ดูครับ ชุดนี้ทำไว้เพื่อทำสวนนะครับ หลักๆก็จะเป็นสวนข้าวโพดนะครับนี่ ไว้ทำสวนข้าวโพด สูบน้ำจากตรงนี้ครับ เปิดประตูน้ำปุ๊บน้ำก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับ น้ำในเหมืองในคลองตรงนี้ครับ ข้างบนเป็นคลองนะครับ เวลาเปิดประตูน้ำปุ๊บน้ำก็จะมาโผล่ตรงนี้ครับ แล้วก็ตั้งปั๊มบริเวณแถวๆนี้แล้วครับ เมื่อตั้งปั๊มเสร็จปุ๊บแล้วก็นี่เลยครับ ลองเปิดได้แล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตลองเปิดให้ ท่านผู้ชมทางบ้านได้ดูกันนะครับ ท่านผู้ที่สนใจนะครับ มีแรงดัน 183 โวลต์นะครับ ตอนนี้มีแรงดัน 183 โวลต์ นี่ปั๊มเริ่มหมุนแล้วครับ ปั๊มทำงานแล้วครับ แต่สักพักมันจะตัดนะครับ เนื่องจากว่ามันไม่มีโหลดครับ เนื่องจากว่าปั๊มไม่มีโหลด กล่องก็จะสั่งให้ตัดการทำงานนะครับ นี่คือลักษณะนะครับ ปั๊มจะติดแต่ว่า เนื่องจากว่าไม่มีโหลดนะครับ ปั๊มก็จะตัดการทำงาน แต่ว่าเรามา test เพื่อว่า test ทดสอบดูว่าปั๊มมันจะทำงานหรือเปล่านะครับ โอเคครับ ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยววันไหนที่เรามา test สูบน้ำจริงๆ เดี๋ยวเราจะเอามาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชมอีกครั้งหนึ่งนะครับผม จากลากันไปครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับนี่ สูบน้ำเพื่อการเกษตร สูบน้ำด้วยพลังงานแสงแดดนะเพื่อการเกษตรนะครับผม ช่วงแรกอาจจะลงทุนเยอะหน่อยนะครับสำหรับบางท่านนะครับ แต่ว่า ถ้าพอมีทุนก็ประมาณ ทำไร่ข้าวโพดประมาณสัก 3-4 รอบก็น่าจะ คืนทุนนะครับสำหรับพื้นที่ประมาณสัก10 ไร่นะครับ 3-4 รอบคืนทุนแน่นอนครับผม โอเคครับจากลากันไปครับ นี่เลยก่อนจะจาก โชว์ปั๊มหน่อย โชว์แผงหน่อย โอเคครับ สวัสดีครับ